สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่โกสุมพิสัยนะครับ วนอุทยาน มาติดตามน้ำครับ นี่น้ำขึ้นถึงนี้แล้วนะครับ วนอุทยานนะครับ ถึงทางเข้านะครับ ท่วมแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงเหมือนปีที่แล้วเนาะ ถ้า FC ได้ติดตามคลิป Winya ปีที่แล้วนะครับ ว่าตรงบริเวณที่ Winya ยืนอยู่เนี่ย น้ำจะถึงนู่นแหละ ที่มีกันน้ำตรงนู้นเห็นไหมฮะ ที่เห็นรอยน้ำตรงนู้นน่ะนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยรอยน้ำตรงนี้เลยเห็นไหม กำแพงวัดเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ นี่ ขอฝากถึง FC ว่าน้ำชีหนุนขึ้นแล้วนะครับ หนุนขึ้นแล้วนะครับ น้ำชีหนุนขึ้นแล้วนะครับ
อันบ่มีแนวให้กินดูละ บ่มีแนวให้กิน
นี่ ก็ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ใต้โกสุมพิสัยลงไปนะครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆ อยู่นะครับ มองดูแล้วเนี่ยมันน่าจะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็ขอฝากถึงพี่น้องที่อยู่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยลงไปนะครับ ทางมหาสารคาม ตัวจังหวัดมหาสารคาม ทางร้อยเอ็ดไปด้านโน้นนะครับ น้ำชีเริ่มหนุนขึ้น เพราะว่าอย่าง Winya ขับรถผ่านตัวเมืองขอนแก่นออกมาที่ตรงตลาดท่าพระเนาะ ตลาดท่าพระ ปรากฏว่าน้ำชีมากนะครับ ไหลแรงเลยนะครับ น้ำไหลแรง เห็นไหม ปกติถ้าเกิด FC ได้เคยมาเที่ยวนะ ว.อุทยานเนี่ย เราสามารถที่จะลงขับรถเข้าไปในนั้นได้เลย ไปจอดรถบริเวณนู้นได้เลยนะครับ แต่อันนี้ไม่สามารถที่จะลงได้เลย เดี๋ยวไปถามป้าดูซิว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่านะครับ เสียงลิงมันไล่กันนะครับนะ ไม่ว่ากัน ปกติเนี่ยถนนเนี่ยมันก็จะลงไปถึงแม่น้ำได้เลยนะ เนี่ยรู้สึกว่าน้ำขึ้นเยอะๆ นะครับ ขึ้นเยอะเลยทีเดียว นี่นะครับ เนี่ยน้ำขึ้นนี่เลยนะ ถ้า FC เคยมาเที่ยวแถววนอุทยานนะ ถนนเส้นเนี้ยมันจะลงไปถึงนู้นเลยนะครับ ไปถึงนู้นถึงแม่น้ำเลยใช่ไหมนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดภาพมันเคลื่อนไหว มันเคลื่อนไหวมากๆ นะ เพราะ Winya เอามือถือถ่ายแล้วก็จับมือถือถ่ายนะครับ ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ คือ อีพ่อถามแน่ น้ำขึ้นได้จักมื้อแล้วพ่อนี่
ได้ 3-4 มื้อแล้วครับ
ขึ้นเรื่อยๆ บ่อีพ่อนี่
ครับ ขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆ เลยแม่นบ่ ครับ ขอบคุณครับพ่อ นี่นะครับ ถามคุณพ่อบอกว่าน้ำขึ้นได้ 3 วันแล้วนะครับ เพิ่งจะเริ่มขึ้นได้ 3 วันเนี่ย ขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นพ่อบอกว่าขึ้นทุกวันนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน 3 วันแล้วนะครับ เริ่มขึ้น ก็แสดงว่าน้ำชีเราเริ่ม ขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ นะครับ Winya คาดว่านะครับ เพราะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะได้ระบายขึ้นอีกมา เพิ่มขึ้นมานะครับ มาผสมผสานกับน้ำชี น้ำชีก็ไหลมาจากทางชัยภูมิเนาะ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยลงไปนะครับ หรือว่าพี่น้องที่อยู่เหนือทางโกสุมพิสัยน้ำหนุนมากๆ ก็จะเอ่อขึ้นไปท่วมนะครับ ทางเหนืออำเภอโกสุมขึ้นไปนู้นก็จะท่วมเหมือนกันนะครับ พ่อเห็นถามพ่อเมื่อกี้บอกว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ขึ้นได้ 3 วันแล้วขึ้นแบบนี้ ก็บ่งบอกถึงว่าน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละเนาะ ก็ถ้าเกิดมีฝนตกมาอีกนะครับ ยังไงก็ขอฝากถึง FC ที่อยู่ลุ่มน้ำชีนะครับ ที่อยู่ลุ่มน้ำชีนะครับ ก็ขอให้เอายกสิ่งของขึ้นที่สูงบ้างนะครับ เพราะว่าอาจจะน้ำมันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเนาะ บางทีฝนตกมากๆ เนี่ยเนาะพี่น้องนะ เกิดว่าฝนมันตกลงมาอีกแม่นบ่นะครับ ฝนมันตกมาอีกเนี่ย น้ำฟ้าฝนเฮาก็บ่ฮู้นะว่ามันสิมามื้อใดตกมื้อใดนะครับเนาะ นะ Winya ก็เลยมาเกาะติดเหตุการณ์น้ำ ติดสถานการณ์น้ำที่วนอุทยานอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะ คืออยากให้ FC เห็นว่าปีที่แล้วกับปีนี้แตกต่างกันยังไง อ้าว อย่างปีที่แล้ว อ่ะ เพื่อนดูตรงนี้ เห็นไหม ข้างกำแพงวัดเนี่ย เห็นไหม คราบน้ำดำๆ เห็นไหม ที่ดำๆ นะ นั่นแหละน้ำปีที่แล้ว เอา Winya ยืนอยู่เนี้ย ตอนเนี้ยเข้ากับหัว Winya เลยทีเดียวนะ Winya สูง 160 นะครับ 161 นะครับ ก็ลองคิดดูว่าน้ำที่อยู่กำแพงเท่าหัว Winya เลยนะครับ ความสูงนะครับ พี่น้องก็ลองคิดดูว่า ปีนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ถามพ่อเมื่อกี้บอกว่าน้ำมันขึ้นได้ 3 วันแล้ว ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ 3 วันแล้วขึ้นมาถึงนี้ละนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดฝนมันตกมาอีก หรือว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ได้เปิดมาเพิ่มขึ้นอีก หรือน้ำชีมาจากชัยภูมิเพิ่มขึ้นอีก ตรงนี้อาจจะน้ำเพิ่มขึ้นสูงขึ้นก็ได้ ถูกไหมครับ Winya ก็เลยมาเกาะติดให้ FC เห็นนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ จะได้รู้ข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ ให้ FC เห็น ก็สงสารแต่ไอ้จ๋อนะครับ นี่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง น้ำมันท่วมบริเวณนั้น เขาจะอยู่ยังไง เขาก็น่าจะอยู่บนต้นไม้นั่นแหละนะครับ นี่นะ เขาจะอยู่บนต้นไม้แบบนี้นะ นี่ ฮะ นะครับ นี่เห็นไหม เขาก็เล่นภาษาของเขาเนาะ นะครับ นี่เลยเขาก็นั่งกระจุกอยู่ตรงหัวเขานั่นแหละ นะครับ เขาก็มีความสุขของเขานั่นแหละนะครับ เราไม่รู้ว่าชีวิตของเขาสุขหรือทุกข์เราก็ไม่รู้กับเขาเนาะ เขาก็อยู่ตามภาษาของเขานั่นแหละ ก็หาอยู่หากินนอกจากจะมีคนเอาของมาให้กินให้ทาน เขาก็ได้กินนะครับเนาะ ก็ ไม่จะทำยังไงได้ ก็ Winya ก็เลยมาติดตาม วอุทยาน วนอุทยานโกสุมพีนะครับ ตรงเนี้ย ทุกปีน้ำท่วมเลยนะครับ มิดไปเลยนะตรงเนี้ย คือปีที่แล้วเนี่ยมันจะท่วมหมดเลยถูกไหมครับ เนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวมาติดตามดูน้ำเช่นกันนะครับนะ เข้าออกประตูเข้าออกปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่า น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำยังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ สังเกตน้ำถ้าขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเป็นคราบน้ำขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะเป็นสิ่งของ ที่จะสามารถลอยขึ้นมาถ้าน้ำขึ้นเนี่ย พวกเศษขยะเศษฝุ่นก็จะลอยขึ้นให้เห็นนะครับเนาะ ก็ขอแจ้งข่าวให้ FC ในด้าน ที่ใต้ อำเภอโกสุมพิสัยลงไปจะเป็นตัวจังหวัดมหาสารคามเป็นทาง จังหวัดร้อยเอ็ดไปนู่นนะฮะคนลุ่มน้ำชีนะครับ ขอให้ เตรียมพร้อมที่จะโยกย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง เพื่อ รอรับ นะครับ รอรับกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนาะ เจ้าลิงก็ ไม่มีที่อยู่แล้วตรงนั้นคนเข้าไปเที่ยวไม่ได้ มันก็จะขึ้นเข้ามาข้างบนนี้นะครับ ไปหากินอะไรต่างๆ ในบริเวณนี้นะครับ ปีที่แล้ว Winya มายืนอยู่มุมนู้นเลยนะครับ แล้วก็มีประชาชน ที่หาปูหาปลาก็จะมาทอดแหบริเวณนี้นะครับ ตามถนนนี้เลย ปีที่แล้ว Winya มาเกาะติดสถานการณ์น้ำนะครับ ก็ให้เห็นอยู่นะครับคราบน้ำเห็นไหม ถ้าเพื่อนเพื่อนมองดูคราบน้ำปีที่แล้วนะครับ เห็นไหม ที่อยู่บริเวณกำแพงเห็นหมดเลยนะ นั่นแหละครับ ปีที่แล้วน้ำขึ้นขนาดนั้นเลยทีเดียวนะ ปีนี้เรายังไม่แน่ใจว่าน้ำมันจะมากขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอให้ เป็นกำลังใจ Winya นะครับ เป็นยังไงก็คอยติดตามดูนะครับเนาะ Winya ก็จะมา FC ไปเกาะติดสถานการณ์น้ำ ไปเรื่อยๆให้ FC เห็นนะครับ ดูมันขึ้นรถผม ฮะ มันเจาะรถโอ้ย ไปไปไปมันเจาะรถแล้วโอ้ยเอาอะไรบ้างนี่ เอาอะไรอะไรนี่
เดี๋ยวบ้างมันสิกัดด้วยครับ มันแยนใส่
เออ ไปไปโอ้ย มันไม่ไหวเลยนะครับ เริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ยมันบึงขับรถผมมันหรือรถผมหมดแล้วนี่นะครับโน่น อาละวาดใหญ่เลยนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็มาที่ วนอุทยาน อำเภอโกสัมพี นะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากหรอกอยากให้ FC มาเห็นบรรยากาศน้ำได้แวะมาแล้วก็ต้องมาดูนะครับเนาะ นะครับ ลองดูนี่ครับเป็นอย่างนี้เลย เนาะ อ้าว Winya ไม่มีอะไรมากหรอกขอ FC ให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ได้ข่าวสารต่างๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ Winya ก็กล่าวคำว่า สวัสดี ครับ กับผม โอ้ยแมงโดด เอา
นั่งรถเราตะบาง
เอาโอ้ย ไป กลับแล้ว ครับผม